Five, four, three, two, one. We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein.
โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ตามคำขอนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเขาเรียกว่าเป็นการเอิ่มสอนติดตั้งพวกแอปโคลนอ่าใช้ตัวเกมเนี่ยลงไปในแอปโคลนนะครับ ก็คือการใช้สคริปต์นั่นแหละ ที่คลิปที่แล้วเนี่ยมีคนมาขอเยอะมากเลยนะครับ เออผมทำให้อยู่แล้วแหละ นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีเนี่ยก็ตามนี้เลยนะ อยู่ตรงนี้เลยนะ เวลาดาวน์โหลดเสร็จมันจะมาอยู่ในหน้าของดาวน์โหลดนะครับ อย่างแรกก็ต้องมีแอปแตกไฟล์ก่อนนะครับทุกคน โอเค แล้วก็มีอุปกรณ์ประมาณนี้นะ อ่า แล้วก็ ให้เรานะครับ อย่างแรกเลยให้เราติดตั้งตัวแอปโคลนนะครับทำตามผมนะ กดไปตรงที่แอปโคลนครับ เดี๋ยวผมจะเอาลูกศรชี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ ให้เรากดอันแรกเลยครับ กดไป แล้วก็รอมันสักครู่นึงเนาะ อ่าสอนไม่ค่อยละเอียดนะ โอเค แล้วก็กดคำว่าติดตั้งไปเลย แล้วก็รอมานะครับ พอมันพอมันเสร็จมันจะมีคำว่าเปิดกับเอ่อเสร็จนะครับ ให้เรากดเปิดไปเลยนะ หรือว่าเราจะย้ายแอปไปก่อนนะครับ ก็คือการย้ายแอปแบบ อันตัวนี้นะครับ ให้เรากดคำว่าติดตั้งต่อไปเลย เพราะว่ามันขึ้นอยู่แล้วนะ มันเป็นแอปโคนะมั้ง โอเคครับ รอไปครับ โอเคครับ จากนี้เนี่ย ให้เราคำกดคำว่าเปิดเลยนะ กดไปเลยครับ โอเค แล้วก็รอมันเข้าแอปเนาะ โอเคครับ มันก็จะเป็นในหน้านี้ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดก่อนนะครับ ตรงด้านล่างเนี่ย ให้มันถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเข้าเด้งหน้าแอปนะครับ รอไป โอเคนะครับ อันนี้ผมโหลดมาไว้ก่อนแล้วนะ แต่ว่าทำยังไงล่ะ ให้มันแบบ อืม เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เรากดมาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับ ตอนแรกจะเป็นภาษาจีน อ่า ตอนแรกมันจะมีให้เปลี่ยนเป็นจีนแล้วก็อังกฤษ ให้เราเปลี่ยนเป็นอังกฤษครับผม แล้วก็ทำการกดอันนี้ออกมา จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็กดคำว่าการตั้งค่านะ โอเคครับ แล้วก็เลื่อนมาหาภาษานะ ภาษาก็จะอยู่ตรงนี้ ของเราก็จะเป็นใช้ภาษาอังกฤษ ให้เราเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดอันแรก อ่า กด กดเพิ่มนะครับ อ่า ก็จะมีไทยนะครับ กดไปเลย จากนั้นเนี่ยเลื่อนไทยนะครับ เลื่อนไทยไว้ด้านบน โอเคครับ แค่นี้ก็ เอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ การเปลี่ยนภาษาไทยให้เรากดออกมานะครับ กดปุ่มออก ก็คือปุ่มกดมาหน้าหลักอะเออ แล้วก็ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เรากดมาตรงไอ้สีเขียวนะครับ ที่มันจะมี เอิ่มก็สีเขียวนั่นแหละ ผมจะทำลูกศรให้ แล้วก็ ทำการกดอันแรกครับ สีเขียวเหมือนเดิม ขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดหน้าก่อนนะแป๊บนึงโอเคครับ ให้เรากดมาที่ไฟล์นะครับผมกดคำว่ารูดอะไรสักอย่าง แล้วก็มาเข้าไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการที่แบบเมื่อเรากดติ๊กถูกเสร็จ กดอันนี้เสร็จ เอิมเราก็ต้องรอนะครับ เพราะว่าแบบมันใช้พื้นที่เยอะ มันก็ต้องรอนานนะ โอเคครับ ให้เราติ๊ก freefire สคิป เอิมแอปแอปอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นแอปแตกไฟล์แบบโปรนะครับผม แล้วก็ทำการกดอันนี้ก็เป็นทรัพยากร โอ บี บี นะครับ แล้วก็ จี จี ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน กดไปตรงด้านล่างเลยครับ ตรงสีน้ำเงินม่วงๆเออ โอเคครับขั้นตอนเนี้ยเราก็ต้องรอนะครับ อาจใช้เวลานาน แต่ว่าแบบถ้าเน็ตใครไม่แรงจริงเหมือนผมเนี่ย ก็จะใช้เวลานานมากเลย ก็รอไป โอเคครับ ตอนนี้มันก็กำลังจะเสร็จ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งบอกว่ามันเสร็จนะ มันหายตรงนี้นะครับ มันก็จะไปอยู่ตรงนี้ โอเค ตอนนี้นะครับ Free Fire ของผมก็เสร็จแล้วเนาะ Free Fire เสร็จแล้วก็แอปแตกโคลนสคริปต์เอิมไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปดูเอาแล้วกัน ส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยรอไปก่อนนะครับ รอมันหายไปแล้วก็มันจะไปอยู่ในนี้ อ่า เริ่มมาแล้ว โอเคครับ ให้เรากดมาตรงด้านซ้ายบนขวา เอ้ย ด้านซ้ายบนนั่นแหละ กดมาครับ กดออกมา โอเคครับ ต่อไปเนี่ยเราก็เลื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็เอา Free Fire มา เอามาไว้ตรงหน้าหลักนะ แล้วก็แอปแตกโคลนครับ ต่อไปก็รอ จี จี แล้วก็ เอิ่มรอ จี จี กับสคริปต์แล้วก็ โอ บี บี นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าแอปแตกไฟล์ก่อนละกันนะ โอเคครับ เข้ามาในแอปแตกไฟล์เนี่ย อันนี้ก็กดอนุญาตไปนะครับ กดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกครั้ง โอเคครับ ตอนนี้ก็มาครบแล้วนะ ตามนี้เลยนะ มาครบแล้ว คือเกมเนี่ยมันจะติดตั้งให้เราอัตโนมัติเลยนะ ให้เราเนี่ยมากดตรงนี้ก่อน อ่ะ กดออก แล้วก็ทำการกดคำว่า Android นะครับ Android แล้วก็ทำการบวก กดตรงนี้ครับผม อ่า มันต้องเปลี่ยนภาษา อ่า เดี๋ยวผมจะขั้นตอนนี้จะไปโหลด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกคนต้องมาโหลดในตัวนี้มาก่อนนะครับ เออ แป้นพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยนะครับ อ่า แป๊บนึงนะ นี่ครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้ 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 ให้ไปโหลดใน Play Store นะ พิมพ์ว่าแป้นพิมพ์ภาษาไทย จะแป้นพิมพ์ตรงไหนมาก็ได้แล้วกันนะ โอเคครับ ต่อไปก็กดออกในหน้าแอปนี้ แล้วก็ทำการกดมาตรงอันนี้ครับผม กดมาตรงนี้ อ่า แล้วก็ทำการเอาไหนวะ นี่ครับ แป้นพิมพ์ภาษาไทยเนี่ย เอาเข้ามาครับผม กด Importer อ่ะ ผมพูด Importer เฉยเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ โอเคครับได้เสร็จแล้วเนาะนี่มันก็จะได้แล้วนะให้เราเนี่ยออกก่อน ออกมานะครับ แล้วก็ทำการกดอันนี้นี่แป้นพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยเอาเลื่อนออกมา มันจะได้แบบไม่ต้องเข้าในหน้าเอาเลื่อนนะเออ ให้เราทำการคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็เออรอมันแป๊บนึง ให้เรากดมาอันแรกนะครับผมกดไป แล้วก็ทำการกดติ๊กถูกครับผม กดตกลงตกลง แล้วก็ทำการกดย้อนกลับมา ต่อไปก็เป็นอันที่สองนะ ก็กดไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์เอ่อพิมพ์บอร์ดอะไรเงี้ยเออ โอเคครับ ขั้นตอนนี้ก็ได้ให้เรากดอันนี้ แล้วก็กดออกใหม่นะครับนี่เลื่อนเลื่อนเลื่อนให้หมดเลย แล้วก็ต่อไปนะครับ ให้เราเข้ามาที่แอปเอ่อ แอปแตกไฟล์ แล้วก็กดคำว่า Android ครับ กดบวก โอเคครับ ให้เราเขียนเป็น โอ บี บี นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษ เขียนไปครับ โอ บี บี อ่า แล้วก็ทำการกดโอเค ต่อไปนะครับ ก็คลิกเข้า โอ บี บี ครับผม แล้วก็ทำการกดเพิ่ม ให้เราเขียนเป็นตามผมเลยนะ C O N เอิ่มจุด D เอิ่มเอิ่ม D D C S นะครับ แล้วก็ทำการกดเขียน freefire T H นะครับผม เอิ่มประมาณนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ โอเคครับ นี่ก็จะได้เป็นไฟล์นี้มา ต่อไปนะครับ ให้เราทำการกดย้อนตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการกด โอ บี บี ครับ กดค้างนะ คลิกค้างครับผม แล้วก็ทำการกดคำว่าตัดนะครับ ก็คือ cut เนี่ย กดตัด แล้วก็ทำการกดตรงนี้ครับ ทำการกด Android โอ บี บี แล้วก็ตัวเกมครับ กดวางได้เลย มันก็จะไปอยู่ในนี้แล้วเนาะ โอเคนะครับเออมีคนทักมาแป๊บนึงนะครับ อันตัวนี้แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ง่าย เสร็จแล้ว ผมเนี่ยทำจะทำการเอาไฟล์นะ ซึ่งผม ไอ ดี นั้นผมล็อกอินกับรูปคนนะครับผม เพราะว่าผมไม่มี ไอ ดี เล่นแล้วเอออ่าตามนี้อ่ะตัวนี้นะผมเอามานะ ทุกคนไม่ต้องลงตามนะครับ ข้ามคลิปไปก่อนก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ ไปถึงตอนเข้าเกมนะครับ อ่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับทุกคน ผมลืม ให้เราอะตัวนี้นะครับ มันเป็นทรัพยากรนะครับ เราไม่จำเป็นที่แบบจะต้องอันนั้นก็ได้นะ ทรัพยากรตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมจะมาสอนลง อ่า การลงนะครับ มันก็จะไปอยู่ในตัวเกมนะครับ Data นะครับผม แล้วก็ เริ่มมาตรงนี้ ให้เราทำการกดแตกไฟล์ก่อนนะครับ กดตัวนี้นะครับผม แล้วก็รอมันนะครับ อาจใช้เวลานานหน่อยนะ เพราะว่าพื้นที่มันก็เยอะพอสมควรนะครับ ใครที่แบบไม่เหลือพื้นที่แล้วเออ อย่ามาโทษผมนะ ผมสอนนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอ่อไว้ทุกคลิปเลยนะครับ เนื่องจากเอ่อคลิปที่แล้วเนี่ย อุปกรณ์ครบเลยนะ อุปกรณ์ครบแบบผมแจกเลยนะครับ เอ้ย โอเคครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เสร็จเลยแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่สอน ขอแตกไฟล์ให้เสร็จก่อนนะแป๊บนึง โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ โอเค ผมจะเริ่มสอนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอมันครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอิ่ม รอแป๊บ เก้าเจ็ดละ โอเคครับขั้นตอนนี้ก็แตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครบหนึ่งร้อย โอเคครับทุกคนผมก็เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับคือ คือผมทำคลิปอะทำคลิปแล้วก็เข้าเกมเนี่ยแอปแอดมันหายนะครับคือแบบตอนนั้นสอนนานนะ สอนนานมากเมื่อกี้นิ่งนะครับก็ตอนนี้ผมก็ลบไปละ อ่าโอเคต่อจากขั้นตอนนั้นนะคะเมื่อเราแตกไฟล์มาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นแฟ้มมันนะครับแฟ้มตัวเกมมานะ ให้เราทำการกดตัดมาได้เลยครับตัดแล้วก็ไปวางใน เอ่อ Android Data นะครับเหมือนกับ โอ บี บี นะแต่ว่า โอ บี บี เนี่ยไม่ต้องสร้างไฟล์อะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องสร้างเหมือนกัน เออ โอ บี บี โอ บี บี มันสร้างไฟล์เออผมอธิบายผิดนะครับมันต้องสร้างแต่ตัวนี้ไม่ต้องสร้างนะครับก็กดวางไปได้เลยก็จะได้มาตัวนี้โอเคครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือการออกมา โอเคตอนนี้ก็ลบไปได้เลยครับ แล้วก็จะมีสคริปต์เอ่มสคริปต์แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ จี จี พี เอส นะครับแล้วก็ตัวเกมนะทุกคนแค่นี้แหละแล้วก็เสร็จแล้ว ต่อไปผมจะมาสอนตั้งค่า จี จี นะผมจะไม่เข้าเกมก่อน เกมของเราอะล็อกอินอะไรนะครับล็อกอินได้หมดเลยนะแต่ว่าเราต้องโหลดแอปมาด้วยอย่างเช่น Facebook เนี่ยเราก็ต้องมี Facebook ส่วน Google เนี่ยถ้าล็อกอิน Google ก็ต้องมี Google นะครับโอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็เข้าเกมเลยนะครับ